สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเมนูพิเศษมานำเสนอก็คือ ไก่ต้มโคกครับผม เอาโคกมา มามามา
พี่กรณ์พี่กรณ์ครับโทรศัพท์
ฮัลโหลครับ โอ้ยยุ่งจังเลยอ่ะโอ้
ยักษ์กินข้าว
สวัสดีครับ อ๋อ ครับผม อ๋อ เรื่องงานไอ้ที่คุยกันพักไปก่อนพักไปก่อน ตอนนี้ผมไม่ว่างจริงๆนะครับ แล้วก็ค่อยค่อยโทรมานะครับ ตอนนี้กำลัง
เปื่อยยังคกอะ
ทำ อ่าเมนูพิเศษที่จะนำเสนอให้เขากันอยู่
รอกินไก่ต้มโคกอยู่
นะครับนะครับ เดี๋ยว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 ค่อยคุยกันนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ นะครับอ้าวเรามาดูกันต่อนะครับ เมนูไก่ต้มโค้กนะครับว่าอ่า มันจะมีเคล็ดลับและสูตรเด็ดคือยังไงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไก่กันครกไปละ
เอาที่สบายใจกันกัน
ยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปเอาไก่กันนะ